ทอฟฟี่ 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 ลูกขึ้นไปทำอะไรบนนั้น หืม ขึ้นทำอะไรนะ หืม เอ้าหลับเหรอ ทอฟฟี่ เดี๋ยวทอฟฟี่ จะหลับเหรอหลับบนนั้น เอาไม่หลับแล้ว มองอะไรนั่นนะ ทอฟฟี่มองอะไร ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ เอ๊ะ ทอฟฟี่มองอะไรลูก อืมเอาไม่กลัวแล้วหลับที่ลองหลับนี่เอา ทอฟฟี่ ขึ้นไปดูนกเหรอฮะ ลุกขึ้นไปดูนกกันทอฟฟี่ หืม ขึ้นไปชมนกใช่ไหม